รอหันมีวิธีการอ่านอย่างไร เราจะมาทำความรู้จักรอหันกันค่ะ สำหรับตัวรอหันนะคะ หลายคนคงสงสัยว่า คือออกเสียงยังไงอะแล้วมีตัวสะกดแบบไหน แล้วถึงได้อ่านเป็นแบบนั้น รอหันตัวนี้นะคะ เรามาดูหลักการเดิมของมันก่อน ถ้าแบบไม่มีตัวสะกดเลยนะ ก็เช่นคำว่า หันหอรอรอ หอหีบ แล้วก็รอเรือรอเรือคำว่าสันสอเสือรอเรือรอเรือ สันสอเสือแล้วก็รอหันเนี่ย หลักการเดิมของการอ่านนะคะ ก็คือ รอเรือที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสระอะ แล้วรอเรือที่อยู่ตัวท้ายนะคะ จะเปลี่ยนตัวเองนะคะ อยู่ในมาตราแม่กนออกเสียงนอหนูนะคะ จะอ่านว่า สันคำว่าหันคำว่ากันคำว่าจัน อันนี้คือหลักการเดิมนะคะ ของรอหัน แต่ มันจะมีคำที่มีตัวสะกดเข้ามาใช่ไหมคะคำที่มีตัวสะกดเข้ามาเนี่ย จะออกเสียงตามที่ตัวสะกด แต่ละตัวนั้นนะคะ อยู่ในแม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือจะออกเสียงตามนั้นเลย ออกเสียงตามนั้นเลยนะคะ เช่นคำว่าพัก พอพานรอเรือแล้วก็คอควายเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ดังนั้นรอหันตัวนั้นก็กระโดดไปเป็นสระอะตัวเดียวนะคะ แล้วตัวสะกดก็คือคอควายอยู่ในแม่กกนะคะ ก็ออกเสียงกอไก่ ก็อ่านว่าพักพออะกอพักนั่นเองนะคะคำว่ากำคำว่ามักคำว่าสับ สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็คำว่าพันสุพรรณคำว่าสุพรรณนะคะคำว่าพันคำหลังนะคะ ก็คือนอเนนนะคะ ออกเสียงนอหนู แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวการัน ถ้ามีตัวการันเข้ามานะคะ ตัวการันจะฆ่าเสียงตัวนั้นอยู่แล้วเนาะ ที่เรารู้กัน มันจะฆ่าเสียงตัวนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้า เจอตัวการันที่อยู่ในรอหันนะคะ ให้ใช้หลักการเดิม ก็คือรอเรือตรงกลางออกเสียงสระอะ แล้วรอเรือตัวท้ายเป็นตัวสะกดในแม่กลนอหนู แค่นั้นเองค่ะ เช่นคำว่าอัศจรรย์นะคะ เห็นไหม ก็มียอยักษ์การันเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ตัดยอยักษ์การันไปค่าเสียงปกติเลยนะคะ แล้วอ่านแบบเดิม แบบดั้งเดิมของหลักการของรอหันค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ภาษาไทยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แค่เรารู้หลักการและรู้ที่มาของมัน เราจะมารักภาษาไทย และอนุรักษ์ภาษาไทยไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยูด้วย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ